กราบสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะฮะในเวลาเช้าๆนะฮะวันนี้เช้าจริงๆนะฮะ8 โมงนะครับผม ก็ เดี๋ยวเรามาทานข้าวเช้าด้วยกันนะครับผมวันนี้ฮะ ก็วันนี้นะฮะก็มีเมนูมานำเสนอนะฮะ เมนูที่ทำเองก็เป็นเมนูนี้ฮะ เนี่ยครับ แกงคั่วไก่นะฮะ แล้วเครื่องในนะครับผม แล้วก็จะมี ห่อหมก ฮะ เนี่ย ห่อหมกปลาตะเพียนนะฮะ ก็มี แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ส้มแบบบ้านๆนะฮะทางภาคอีสานนะครับผมนะฮะ ใส่ปลาคอนะฮะปลาช่อนนะฮะสองอย่างนี้ซื้อมาครับ แต่เนี้ยทำเองครับผม ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากนะฮะ ก็มาทานข้าวกันเลยครับผม ก็มีข้าวเหนียวเหมือนเดิมนะฮะนี่ฮะ ขออนุญาตใช้มือนะครับผม ก็ชิมอันนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ คำแรกนะครับ ขอไข่อ่อนแล้วกันฮะ เป็นเนื้อไก่นะฮะแล้วก็มีไข่อ่อนด้วยนะครับผม นะคำแรกครับ อร่อยครับ เผ็ดมากนะฮะ เผ็ดๆแต่อร่อยครับผม ใส่พริกแกงนะฮะ แล้วก็ใส่พริกแห้งโขลกไปเพิ่มไปอีกนะฮะ แล้วพริกแดงไปอีกหน่อยนึงนะฮะ ใส่พวกตะไคร้นะครับ ใบมะกรูดนะฮะ ตำนะฮะ ใส่เยอะๆนะครับ ตัดคาวครับผม อร่อยมาก เรามาชิมห่อหมก <coughs> ไข่ปลาตะเพียนกันนะฮะ อร่อยครับ แกงหน่อไม้ดอง ภาคอีสานนะฮะ ลองชิมดูนะครับว่าอร่อยไหมฮะ อร่อยดีครับ แต่ชอบอันนี้มากกว่าฮะ ที่ทำเองเนี่ยครับ อร่อยกว่าครับ เพราะเราทำเองไงฮะ เราปรุงเองไงฮะ รสชาติมันก็เลยแบบ ถูกปากเรากว่า เผ็ดร้อน นะฮะ เข้มข้นมากนะฮะ ใส่ใบกะเพราไปด้วยนะครับผม <coughs> เพิ่มความเผ็ดร้อน <coughs> เพิ่มความเผ็ดร้อนนะฮะขอประทานโทษนะครับ กับข้าวบ้านๆนะฮะ อร่อยแบบบ้านๆ ก็วันนี้นะฮะหลังจากทานข้าวเสร็จว่าจะออกไปทำธุระนิดนึงนะฮะเวลาวันนี้มันจะรีบๆนิดนึงนะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้แล้วกันนะฮะผม กับข้าวนะฮะ ที่ทำนะฮะเมนูที่แนะนำนะฮะ ไก่คั่วนะครับ <coughs> คั่วไก่นะครับ อร่อยมากครับ ถือว่าเด็ดนะฮะเมนูนี้นะฮะ ก็ เพื่อนๆท่านไหนนะฮะถ้าอยากจะลอง ทำดูนะฮะ ทำได้เลยนะฮะ ใส่พริกแกงไปด้วยนะครับแกงเผ็ดนะฮะ ผสมกับ พริก แห้ง เพิ่มความเผ็ดขึ้นมาเพราะพริกแกงมันไม่ค่อยเผ็ดนะครับผม ถ้าท่านไหนชอบแบบทานแบบรสจัดๆนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะฮะ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เรามาติดตามดูกันนะว่าผมจะทำอะไรนะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามดูคลิปนะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจของผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม <coughs> ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ วันนี้นะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับผม ขอบคุณครับ